ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.มีมติ ห้าต่อหนึ่ง ไม่อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยยกฟ้องและเพิกถอนหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีจัดจ้างโครงการโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยวงเงิน สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยมติดังกล่าวส่งผลให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่มีคดีค้างใดๆเหลืออยู่ในขั้นปปช.อีกต่อไปทั้งนี้เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษายกฟ้องจำเลยทุกรายเนื่องจากไม่พบว่ามีเจตนาในการเอื้อประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้างและได้มีคำสั่งให้เพิกถอนหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในเฉพาะคดีนี้ หลังจากที่ปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนายสุรนันท์เวชชาชีวะบริษัทมติชนจำกัดมหาชนบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนนายรวิโหลทองเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงหก ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการความผิดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตความผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐอย่างไรก็ตามสำหรับคดีความของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรปัจจุบันมีเพียงหนึ่งคดีที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คือกรณีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่ระงับยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวซึ่งมีโทษจำคุก ห้า ปีท่ามกลางหลายฝ่ายกำลังจับตามองถึงขบวนการช่วยเหลือคดีต่างๆของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อไป